โอ้โหเป็นไงบ้างวันนี้
ก็
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะวันนี้นะ
ใช่ครับ ทนทนมากนะ
ยากง่ายไงลงเกมลงเกมวันนี้
ก็ จะไม่ลูกมั่วลูกเป็นเนี่ยศอกกลับเนี่ยก็ระวังแล้วก็ลูกฮุกครับ
เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนว่าเราน่าจะสบายสบายแล้วไฟนี้
ก็ตั้งแต่ยกแรก
ยกแรกเห็นคะแนนก็เราก็ได้เปรียบทุกยกนะน้อง
แต่ก็ ใช่ครับแต่ก็ต้องระวังหมัดเขาด้วย หมัดเขามีแล้วก็มีลูกศอกกลับเนี่ย
เป็นไงมาชก อาร์ ดับเบิลยู เอส ในเป็นไฟที่ไหนเราไฟที่สี่มั้ง
ไฟ ไฟที่สาม
ไฟที่สามเป็นไงบ้างกติกาไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับเรา
ก็ ไม่น่ามีปัญหา
เป็นไง
ก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว
วันนี้วันนี้รับคะแนนอีกสามคะแนน
ใช่ครับ
การันตีเขา
แสดงว่าเราหกหกแต้มใช่ไหม
มีหกแต้มครับ
ก็การันตีเข้ารอบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็ต้องรอดูคู่เลนตากับลำน้ำมูลนะครับ
ถ้าเลนตะเขาชนะก็ต้องวัดกับเรา
ใช่ก็น่าจะ
เลนตะเขาเจอกับโดน้อยอ๋อนั้นน้ำมูล
กับลำน้ำมูลครับ
แต่ว่าน่าน่ามีความกังวลกดดันไหมลุ้นคะแนนที่ตัวเองต้องชนะแล้วเราก็ต้องลุ้นคู่คู่คู่อื่นด้วย
ใช่ครับคู่ลำน้ำมูลกับเลนตา
กดดันไหมเราชนะแล้วแต่ว่าต้องลุ้นคู่ต่อไป
ก็ ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ แล้วก็กดดัน
ตั้งเป้ากับมวยรอบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้แชมป์ครับ
อืมแน่นอนแชมป์เงินรางวัลสามล้านใครก็อยากได้
ครับ
เราคิดว่าใครน่ากลัวสุดในมวยรอบนี้
ก็ที่ลำน้ำมูลแล้วก็เพชรดำ
อืมที่ว่ามองว่า
แล้วก็มีบัวเขียวเลย
อ๋อ
วันนี้ก็เก็บชัยได้อีกครั้งหนึ่งเสียว่าไงไงบ้างครับลงจากเวทีมา
ใช่ครับ ก็ยังไม่ยังไม่ได้พูดอะไรครับ
แล้วก่อนก่อนชกแกกำชับเราว่าไงบ้าง
ก็อย่าถอยมากครับอย่าหนีเยอะ
วันนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ถอยมากแต่ว่าออกอาวุธตลอดเลย
ก็ออกตัวตลอด
พอใจมากน้อยแค่ไหนวันนี้เนาะ
ก็ประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกคู่หนึ่งว่าเราจะการันตีเข้ารอบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่
ใช่ ครับต้องรอ
สุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟซี
ก
ที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
็ ขอขอบคุณแฟนมวยและ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ครับ ก็ฝากติดตามค่ายนนท์วัดยิมไปเรื่อยๆครับ
ยินดีด้วยครับน้องครับผม
ยินดีนะครับน้องครับผมนี่ครับ